พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่ากัมพูชามีการเคลื่อนย้ายจรวด BM-21 เข้าพื้นที่ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและเป็นสิ่งบอกเหตุว่าอาจเกิดความขัดแย้งด้วยอาวุธในอนาคตซึ่งไทยได้ประท้วงไปแล้วทั้งนี้มองว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการก่อกวนในช่วงส่งมอบตำแหน่งแต่ยืนยันว่าการทำงานจะไร้รอยต่อแม่ทัพคนใหม่พร้อมทำหน้าที่และจะยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงพร้อมย้ำว่าทหารมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจตอบโต้หากเกิดเหตุการณ์ซึ่งหน้าซึ่งหากเป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบต่อความมั่นคงในภาพรวมจะต้องเสนอต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อพิจารณาอย่างรอบด้าน และย้ำว่าการดำเนินการต้องมีเหตุผลไม่ทำตามกระแสสังคมทั้งนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ขอความร่วมมือประชาชนงดเผยแพร่ภาพอาวุธและพิกัดทางทหารเพื่อรักษาความลับทางราชการพันตำรวจโทเชน กาญจนาปัตรรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ชี้แจงถึงข่าวที่ว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะได้ออกจากเรือนจำไปช่วยคุมการลอกท่อโดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแม้นายทักษิณจะเข้าเกณฑ์ความประพฤติดีแต่ยังคงสถานะนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางซึ่งตามหลักเกณฑ์นักโทษที่จะได้รับอนุญาตให้ออกไปทำงานสาธารณประโยชน์ได้ต้องเป็นชั้นดีเท่านั้นการปรับสถานะจากชั้นกลางเป็นชั้นดีต้องใช้เวลาพิจารณาอย่างน้อย 3-4 เดือนและมีผลต่อการลดโทษจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งนี้กรณีของนายทักษิณไม่สามารถเปรียบเทียบกับกรณีของเสกโลโซที่เคยออกไปเล่นดนตรีปลอบขวัญทหารได้เนื่องจากเป็นโครงการที่เกิดจากสถานการณ์พิเศษเพื่อประโยชน์สาธารณะดังนั้นนายทักษิณจึงยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปทำกิจกรรมใดๆนอกเรือนจำตามที่มีการกล่าวอ้างรัฐบาลเตรียมเสนอโครงการคนละครึ่ง plus หรือคนละครึ่งอัปเกรดเข้าครม.ในเดือนตุลาคม 2568 คาดเริ่มใช้สิทธิ์ได้เร็วสุดปลายเดือนตุลาคมนี้โดยโครงการมุ่งเน้นการสร้างวินัยการคลังและจูงใจประชาชนให้เข้าสู่ระบบภาษีสิทธิแบ่งเป็น2กลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะได้รับสิทธิพิเศษรัฐช่วยจ่าย 60% ประชาชน 40% ขณะที่ประชาชนทั่วไปยังคงใช้สิทธิ์แบบ 50-50 ตามเดิมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับการเพิ่มวงเงินพิเศษจาก 300 บาทเป็น 2,000 บาทต่อเดือนเพื่อลดภาระค่าครองชีพอย่างมีนัยสำคัญสำหรับวิธีการลงทะเบียนประชาชนสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com และแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยผู้ใช้งานใหม่ต้องติดตั้งแอปยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์พร้อมผูกกับ G-Wallet เพื่อเตรียมรับสิทธิ์